รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะ สัปดาห์นี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาใช้ชีวิตแบบ hip hip กันอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งหนึ่งในตลาดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดขณะนี้นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นตลาดเด็กแนวอย่างตลาดที่ชื่อว่า ARTBOX ที่นี่ค่ะ ซึ่งที่นี่ที่ ARTBOX นะคะ นอกจากของที่จะให้เรามาซื้อมากินกัน เขาก็มีตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ด้วย เขาบอกว่ามันเป็นสะพานค่ะ สะพานสูงๆบนตู้คอนเทนเนอร์ที่เราเนี่ยนะจะมองเห็นวิวนะคะ ของ ARTBOX ได้แบบยาวชนิดที่เรียกว่าเป็นแบบพาโนรามาเลยค่ะ ที่แท้ก็มาจากบนสะพานนี้เองค่ะ สำหรับที่นี่นะคะเขาก็จะแบ่งออกเป็น สาม โซนค่ะ ก็จะมีโซนของกิน มีโซนเสื้อผ้า พวกเครื่องประดับใช่ไหมคะ แล้วอีกโซนหนึ่งก็คือโซนที่เป็นการแสดง หน้าตาอย่างเรารอบเมืองไทยวาไรตี้ <laughs> ก็ต้องมาโซนของกินกันก่อนค่ะ แล้วฉันก็มาสะดุดกับร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่ามีฟองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
คือเห็นทุกอย่างมันเป็นฟองไปหมดเลย ฟองนี่เป็นเบียร์หรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นฟองอะไร
อ่าไม่ใช่ครับเป็นฟองผลไม้ครับฟองนี้ทำทำมาจากอ่าน้ำแตงโมกับน้ำองุ่นครับ
อ๋อ เป็นฟองเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะกินแล้วก็จะผิวดี
ใช่ใช่ครับผม กินแล้วผิวพรรณดีครับอืม
โอ้โห ต้องรีบจัดเลย
จะออกจะออกสีอ่าจะออกเปรี้ยวหวานนิดนึงแล้วซ่าๆหน่อยนึง
ว้าวเจ๋งมากเลย
ครับ
งั้นขอ signature สักแก้วหนึ่งได้ไหมคะที่เป็นทีเด็ดคืออะไรอะคะพี่
ได้ครับผม อ่าจริงผมแนะนำเป็น rainbow ดีกว่าครับจะเป็นสามสีครับชั้นล่างจะเป็น mixed berry ชั้นกลางจะเป็นส้มแล้วก็ชั้นบนจะเป็น bubble gum ครับเป็นรสชาติแปลกใหม่เข้ากันดี
โอ้โห โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนละโอ้ <laughs> คุณผู้ชมคะระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่าสำหรับที่ ARTBOX ใช่ไหมคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นตลาดที่มีคอนเซปต์เฉพาะเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะคอนเซปต์ที่ว่าคือว่าเขาผสมผสานค่ะความเป็น exhibition ก็คือความเป็นนิทรรศการเข้ากับ flea market ก็คือตลาด แล้วก็ใช้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยแหละค่ะเป็นเหมือนกับตัวที่แบบชูโรงขึ้นมาทำให้แต่ละร้านเนี่ยนะคะมีความโดดเด่น แล้วก็มีเอกลักษณ์สามารถโชว์ของของตัวเองได้แบบไม่เหมือนใครอย่างร้านมีฟองเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกัน เขาก็จัดมานานแล้วนะคะ แต่ว่าในแต่ละช่วงเนี่ยเขาก็จะมีคอนเซปต์ที่ไม่เหมือนกัน อย่างวันนี้ที่เรามากันนะคะ เขาจัดคอนเซปต์ชื่อว่าแอบรักค่ะ โดยคราวต่อไปก็จะเป็นธีมโสดนะคะ เอ๊ะแล้วเราจะแอบรักใครดี แอบรักคุณผู้ชมดีไหม
ลองชิมทีละชั้นชั้นล่างจะหวานนะครับ
หุยอร่อยอ่ะ
ครับ
อ๋อคุณผู้ชมนึกออกแล้วนี่คือไก่ทอดในตำนานนี่เอง มันมีปลาหมึกด้วยล่ะ มีหลายรสมากเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดหมึกสามรสต้มยำ spicy ยังไม่หมดนะคะวาซาบิบาร์บีคิวเอาอะไรดีคะ spicy แล้วกันเนาะ ได้แล้วโอเคคุณผู้ชมตอนนี้มือล้นอีกแล้วนะคะต้องไปปิด job ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินอันต่อไปขอบคุณนะคะร้านนี้ชื่อ Chicken Owl ขอเสียงหน่อย Chicken Owl <laughs> สำหรับตลาดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งเหมือนกันในกรุงเทพค่ะก็จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้นะคะแต่ละที่เขาก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่แตกต่างกันไปซึ่งอย่างจังหวัดพิษณุโลกค่ะเขาก็มีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่นะคะคือน้ำตกไผ่สีทองค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการหน่วยงานเกี่ยวข้อง
น้ำตกไผ่สีทองซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในเทือกเขาเพชรบูรณ์
ท่านได้ตั้งที่รักทุกท่านครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลต่อเรือ
ผมชูชาติกีฬาแปงครับผู้ราชการไผ่สีทองแห่งนี้พร้อมกับคณะที่เดินทางมาจากตัวเมือง
ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก หลังจากที่ได้ทำการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการไปเมื่อปีที่แล้ว ต่อมาทางอำเภอวังทอง พร้อมด้วยชาวบ้านต่อเรือ ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักพื้นที่อนุรักษ์ สิบเอ็ด จังหวัดพิษณุโลก ทำการพัฒนาเส้นทางเดินลงสู่น้ำตกไผ่สีทอง ซึ่งมีถึง เก้า ชั้นด้วยกันค่ะ และก็มีชื่อที่แตกต่างกันไป โดยตลอดเส้นทางจะมีป้ายแสดงชื่อชั้นน้ำตกต่างๆด้วย
ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกก็อย่าลืมแวะไปกันนะคะน้ำตกไผ่สีทองค่ะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ล่าสุดในจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้ก็ยังไม่พอนะคะนอกจากมีปลาหมึกแล้วเราควรจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกุ้งหอยปูปลา ก็มาสะดุดกับร้านนี้นะคะเจ๊หน่อยหอยใหญ่หอยใหญ่จริงปะจ๊ะ
จ้า จริงจ้าหอยใหญ่จริงๆเลยค่ะตัวเป็นๆเลยค่ะหยิบจับได้นะคะ
โอ้ หอยใหญ่มา โอ้ยจับหอยได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมก่อนจะจับหอยขอฝากปลาหมึกก่อนแป๊บนึงอ่านี่ฝากไปที่ทีมงานนะคะ
ค่ะ
ขอถามหน่อยเถอะว่าทำไมหอยตัวใหญ่มาก
ค่ะอันนี้เราเป็นหอยแครงพรีเมียมคัดไซส์นะคะก็คือเรานำมาผ่านกระบวนการล้างแล้วก็นึ่งแล้วก็ทำความสะอาดเศษโคลนเศษเลือดที่อยู่ในตัวเปลือกหอยแล้วก็
ค่ะ เออ อ๋อ ค่ะ
ทำเป็น
แบบนี้
ปรุงสุกพร้อมทานสำเร็จรูปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะนี่คือหอยแครงใช่ไหมเนี่ย
หอยแครงค่ะตัวนี้จะเป็นตัวไซส์พรีเมียมหน่อยได้ค่ะ
ขอจับได้ปะคะ ไซส์พรีเมียม
ไซส์พรีเมียมหน่อยก็คือเป็นตัวไซส์ที่หาทานยากถ้า
ค่ะ
เข้าภัตตาคารแล้วก็จะเป็นอีกราคาอีกเกรดหนึ่งเลยค่ะแต่เราทำราคาให้สามารถคนกลุ่มอื่นๆ
เออ อย่างวัยรุ่นพวกเรา
ค่ะ ใช่
ทานได้
อย่างวัยทำงานวัยรุ่นนะคะได้ได้จับต้องได้ในราคาที่สามารถทุกคนทานได้ค่ะ
นี่ ค่ะ ให้ดูนี่หอยนะไซส์พรีเมียมนี่คือกำปั้น มีของกินเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราซื้ออีกสักนิดนึงแล้วก็ไปนั่งทานอะไรก่อนดีกว่า ก่อนจะไปทำความรู้จักกับ Artbox ให้มากขึ้น อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ของกิน ยังมีของเอ่อเสื้อผ้าแล้วก็ของน่ารักน่ารักอีกเพียบเลย โอเคนะคะกลับมาในช่วงนี้ช่วงที่สองค่ะของกินไปแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อพวกเสื้อผ้า ของใช้เก๋ๆกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าที่นี่ก็เหมือนกับนิทรรศการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ละร้านเขาก็จะมีไอเดียมีคอนเซปต์เฉพาะของตัวเอง โอ้ซื้ออะไรดีอ้าวในที่สุดเดินมาเจอแล้วคุณผู้ชมสายคล้องกล้องนะคะ เพราะว่าปวดคอมากชนก็เลยต้องการตัวใหม่แต่ว่าหาลายไม่ได้ทีนี้มาอยู่ร้านนี้พอดีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นาลีนะคะ รู้ชื่อคุณผู้ชมเป็นเพื่อนสมัยมัธยม
<laughs>
<laughs> บังเอิญมาเจอกันที่นี่
ใช่
พอดีว่าจะมาซื้อสายคล้องกล้องอ่ะพอดี
อ่า
ปวดคออะ
ก็จริงๆถ้าปวดคอก็จะแนะนำเป็นสายเส้นใหญ่นะคะเพราะว่ามันจะช่วยเหมือนในแง่ของการรองรองน้ำหนักรับน้ำหนักกล้องอะค่ะ
อ๋อ
นะคะแต่ก็ต้องครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นด้วยว่าเราใช้รุ่นไหนอยู่
โอเคปิดจอแล้วนะคะ ก็จะเลือกเส้นนี้ เพราะว่านลีเพื่อนบอกว่าเป็นยีน
เป็นผ้ายีนนะคะก็จะค่อนข้างนุ่มนะคะแล้วก็จะ support ที่คอได้ดีด้วยนะคะ
โอเคอันนี้เป็น item ของเด็ก hip
ในคลิปไฮเตอร์
hipster hipster ต้องเปลี่ยนมาใช้อย่างงี้กันคุณผู้ชม แต่ที่นี่พูดง่ายๆนะคะ เป็นสวรรค์ของเด็ก hip จริงๆ เพราะว่าร้านเสื้อผ้าแต่ละร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นร้านที่แบบเราช็อปกันออนไลน์ค่ะ หรือว่าเป็นร้านที่เขาแบบดังมาจาก Facebook นะคะ แต่ร้านเขาก็มีดีไซน์เฉพาะตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย คุณผู้ชมคะ ไอติมหม้อไฟยศเส พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อยู่ที่นี่ด้วย คุณผู้ชมรู้ไหมว่าจะไปกินไอติมหม้อไฟยศเสเนี่ยลำบากขนาดไหนแต่ละครั้ง แต่เขาก็คัดมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันก่อน เอ๊ะ เราบอกว่าเราจะไปหาของเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอทำไมเราไปของกินอีกแล้วล่ะ นี่แหละยศเสมาอยู่ที่นี่แล้วนะ เอ๊ะนี่เป็นยศเสเจ้าเดียวกับที่อยู่ตรงที่เขากินกันตอนดึกๆวะคะ
ใช่แล้วตรงครัวดอกไม้ขาวใช่ไหมคะ เรามาจากที่นั่นเลยค่ะเป็น original เลยพี่
จริงเหรอ
ใช่ตอนนี้เรายกมาอยู่ที่นี่เลย
เย้ ไม่ถึงไม่ต้องไปถึงตรงนั้นมาที่นี่
ไม่ต้องค่ะ มาที่งานนี้งานเดียวเลยค่ะ เราจะเอายกเสเข้ามาเลยยก
โห นี่คือความเจ๋งเอ๊ะเมื่อกี้บอกคุณผู้ชมว่าจะพาไปดูเสื้อผ้าทำไมเราวกมาเป็นเรื่องของกินอีกแล้วนะคะ
อ่า
งั้นแนะนำหน่อยว่าไอติมยศเสหม้อไฟคือแบบเราเด่นยังไงอะไรคือทีเด็ดของเรา
ได้เลยค่ะ ก็ไอติมหม้อไฟยศเสนะคะ ของเราก็เป็นต้นตำรับเลยค่ะ เรื่องของไดไอซ์เราเอาไดไอซ์เนี่ยเข้ามาใส่ในหม้อไฟใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยไอติมของเราแล้วเนี่ยเป็นรสชาติที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่ามันอร่อยมาก
อ่า ค่ะ ค่ะเออ
มีทั้งแบบโค่นนม
ใช่
ก็เอานมจริงๆเป็น special menu ของที่นี่เลยนะคะ
เลยค่ะ
ก็จะเป็นพวกนี้ค่ะบางแสนบีช
แอบไป
Screwdriver แล้วก็ นี่ตัวนี้จะตัวนี้นะคะจะเป็นวอดก้าค่ะ เป็นไอติมที่เราเอามาทำเป็นวอดก้า
เหรอ
ก็รสชาติก็พี่วอดก้าพี่เหล้าแอลกอฮอล์เนาะใช่
อ่าฮะ
แล้วก็ Screwdriver นะคะ ก็จะเป็นส้มค่ะสตรอเบอรี่แล้วก็โชจูค่ะ เราเอามาทำเป็นไอติมค่ะ
ได้ ไอ้งั้นเดี๋ยวเป็น soft serve เราจะได้เดินต่อได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูแน่ๆเผื่อใครยังไม่รู้จักไอติมหม้อไฟยศเสวหน้าตาเป็นไง
อ่า
เดี๋ยวมีรูปให้ดู งั้นแต่ตอนนี้ soft serve ก่อน
ได้เลย ได้เลยค่ะ
ได้
เอาเลยเนาะ
เอาเลย อย่างที่บอกนะคะว่าร้านแต่ละร้านที่ ARTBOX เนี่ยนะคะเขาก็มีคอนเซปต์ดีไซน์เฉพาะตัวสมชื่อ Art Box จริงๆ Art ศิลปะ Box ก็เป็นกล่องๆ ทุกอย่างมาเป็นตู้หมด แต่ตู้นี้รู้สึกไม่ค่อยเหมือนของคนอื่นเป็นตู้อะไรคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จะเป็นรถบัสนะคะ เดิมทีจะเป็นรถนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีเบาะ เราเอาเบาะออก แล้วก็ modify ใหม่
โอ้กลายมาเป็นร้านเสื้อผ้าที่ชื่อว่า
ใช่ค่ะ โดโคเดโมช็อปค่ะ
โอ้เป็นร้านแบบญี่ปุ่นปะ
เป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ นี่เขาก็เป็นเสื้อแบบคล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเนาะ อันนี้เหมือนเสื้อเบสบอลนะคะกางโชว์ให้ดู
ใช่ค่ะ
นี่ฉันก็ชอบเหมือนกัน นี
ค่ะ อันนี้จะเป็นลายหลัก
่
ๆ ของร้านนะคะ
อ๋อ นี่คือลายแบบ signature ของร้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีตามประมาณนี้เลย
อ๋อ ตรงนี้
นะคะ สไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากการมาแบบเปิดหน้าร้านที่ ARTBOX แล้วเนี่ย เราจะไปตามหาร้านนี้ได้จากไหนคะ
หลัก ๆ เราจะขายอยู่ที่จตุจักรค่ะโครงการ
อ๋อ
โครงการ สาม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ซื้อใน Facebook หรืออะไรอย่างงี้มีปะคะ
ตรง มีค่ะ ก็จะเป็นตามชื่อร้านเลยค่ะ โดโคเดโมช็อป
โดโคเดโมช็อป
<laughs> ออกเสียงเก่งมากใช่
โอเคขอบคุณพี่เปิ้ลมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายดีๆ ขายดีๆ ใครชอบเสื้อแนวญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ก็มาซื้อร้านนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราเดินดูของกันต่อเลย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้อากาศสดชื่นมากนะคะ ฝนก็ไม่ตกด้วยเพราะว่าเราผ่านช่วงฤดูมรสุมกันไปหมดแล้วนะคะ และหลาย ๆ พื้นที่ในประเทศไทยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว อย่างจังหวัดพังงาเขาก็พร้อมแล้วเหมือนกันค่ะ
ช่วงนี้ที่จังหวัดพังงาหลังผ่านช่วงฤดูมรสุมทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาคึกคัก โดยนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างเดินทางไปท่องเที่ยวตามหมู่เกาะต่างๆ โดยเฉพาะที่หมู่เกาะซิมิลัน เกาะตาชัย เกาะสุรินทร์ มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมธรรมชาติที่งดงาม และสัมผัสน้ำทะเลที่ใสสะอาด เช่นเดียวกันกับที่เกาะไข่ในอำเภอเกาะยาว ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางไปท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน ส่วนน้ำตกหลายแห่งในจังหวัดพังงา ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินไปพักผ่อนและเล่นน้ำตกกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ
ใครอยากไปเที่ยวทะเลนะคะ ในจังหวัดพังงาเขาก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนแล้วนะคะ ไปกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงเพลงเพราะมาก เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่าค่ะ Budget ของเรานะคะสำหรับค่ำคืนนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อกี้เราจ่ายค่าอาหารหมดแล้ว ตอนนี้ก็ซื้อเสื้อผ้า โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านโมเมดใช่ปะคะ
ใช่ครับผม
เล่าให้ฟังได้ไหมคะร้านนี้แบบคอนเซปต์ของเราเป็นไง พอดีเดินมาแล้วเห็นเสื้อผ้าสวยมาก
คอนเซปต์ของเรานะครับก็เป็นร้านที่จะคงสีผู้หญิงที่ชอบใส่สีแบบ monotone
อ๋อฮะ
ขาวดำเทาน้ำเงินครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้สำหรับเทรนด์อย่างหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี่ต้องเป็นแบบไหนล่ะคะ เสื้อผ้า
หน้าหนาวที่มาถึงเนี่ยนะครับเราผมมองว่าอยากให้เป็นเสื้อที่เข้ากับอากาศของเมืองไทยคือเมืองไทยไม่ได้หนาวตลอด
ค่ะ
อยากให้เป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยครับ
อย่างนี้ใช่ปะ
ใส่ได้ถอดได้เก็บใส่กระเป๋า
อ๋อ
เย็นก็เอามาคลุม
โหเขาเป็นแบบมีแบบเป็นเป็น multifunction นะคะ
น้ำเงินกับยีนก็เข้าถ้าดำก็ขรึมๆหน่อย
เออ เคิมๆโอ้ยเอาน้ำเงินดีกว่าค่ะ
<laughs> ได้ครับผมได้
โอเค ได้ ตอนนี้ก็เหลืออีก สามร้อยค่ะ budget คืนนี้ สามร้อย แต่อย่างที่บอกค่ะ ร้านนี้แล้วก็อีกหลาย ๆ ร้านนะคะ ของที่ Artbox เนี่ยน่าอุดหนุน เพราะว่าเป็นร้านที่เขาขายคอนเซปต์ขายไอเดีย คือเขาคิดมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นฝีมือของคนไทยด้วย อยากให้มากันเยอะ ๆ นะคะ โอ้โห ก็เดินมาถึงร้านนี้นะคะ ก็ไม่ได้สะดุดกับอาหารค่ะ แต่สะดุดกับคนขายนะคะ ที่เป็นฝรั่งด้วย Hi. Do you What are you selling?
Hello, how are you? Uh, so <clears throat> we do hot dog style,
Yeah.
but we sell the German sausage.
Uh-huh.
So uh, actually, this is our homemade recipe. So we have a company that makes it for us in Thailand, but you will not find a sausage that tastes like this all over the city.
เขาบอกเขาขายฮอทดอกค่ะ แต่ว่าความพิเศษของเขานะคะ อยู่ตรงที่ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกของเขาเนี่ยเป็นสูตรพิเศษแบบตำรับของเยอรมนีเขาบอกว่าหากินไม่ได้ที่ไหนนะคะ หากินได้ที่ร้านเขาร้านเดียว So why you have to come here with a umbrella like this every time?
Because it's Thailand, the last three months it rains every day. So actually it's good for me. Everybody else runs and I can just stand here. I don't have to move at all.
เมื่อกี้ถามเขาทำไมเขาต้องมากับร่มนี้ด้วยทุกครั้งเขาบอกว่าก็เมืองไทยฝนตกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามากับร่มแบบนี้เนี่ย เวลาที่ฝนตกเขาก็เป็นคนเดียวที่ขายได้ค่ะนะคะคนอื่นขายไม่ได้นะ Good job. อร่อย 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 สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ตวงค่ะ
พี่ตวงนะคะ เอ่อเมื่อกี้
กำลัง กินอยู่เลยอ่ะ
อันนี้ใช่ค่ะ อันนี้ห้องพยาบาลหรืออะไรคะพี่
อันนี้ไม่ใช่ใช่โรงพยาบาลนะคะ นี่ร้านขายน้ำค่ะ
ร้านขายน้ำเหรอ
ใช่ เป็น buddy drink concept เรา อันนี้มันจะมีfruit punch กับ Blue Hawaii อะค่ะ มันเป็นเครื่องดื่ม
อืม
non แอลกอฮอล์ทั่วไปเนาะ
อืม แล้วเวลาเสิร์ฟเสิร์ฟงี้เหรอ
เออ ใช่ค่ะ มาในถุงเลือดนะคะจะได้เข้ากับช็อต
แล้ว
buddy drink
แล้วเวลากินนี่ต้องเสียบ เข้า
no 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 ดูทางสายยางค่ะสายยาง
อ๋อ นึกว่าเวลากินนี่ต้องเสียบเข้ากระแสเลือดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ละ ถ้าถ้าจะเสียบเป็นเยลลี่แล้วค่ะ เป็นหลอดเป็นหลอดเป็นอย่างนี้นะคะ
จริงเหรอ
นี่นี่อย่างนี้
โอ้โห เฮ้ยนี่น่ากินอะค่ะ
อันนี้เป็นเยลลี่ค่ะ เป็นช็อต เยลลี่เราจะมีสตรอเบอรี่แอปเปิลเขียว
อือหือ
ส้มองุ่น
โอเค ให้พี่ตวงเลือกให้แล้วกันว่า Buddy Drink เนี่ย ถ้าจะมากินเยลลี่รสอะไร
ถ้าจะกิน ขอม่วงแล้วกันดู hardcore เนี่ย
มันน่ากินทุก ได้ได้ได้อะ
ขอม่วงแล้วกันเนาะ
งั้นแอบชิมนี่ก่อนแล้วกินไงเนี่ยคะพี่
เวลาจะทานไม่มีอะไรเลยค่ะ ดันเข้าปากได้เลย
อย่างนี้เหรอ
อ่า ถ้าสวยนิดนึงอ่า
อืมเก็บก่อนนะเดี๋ยวเลือดสาดนะคะ คุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่าที่นี่ก็มี food truck นะคะที่ขายของหลากหลายทั้งเครื่องดื่ม ทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้าก็น่าสนใจมากๆ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีดนตรีด้วย แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมดนตรีเพราะๆกันเนี่ยนะคะชนอยากจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อน เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีพัฒนาการค่ะของชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวเหมือนกัน จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมค่ะ
ที่ปางช้างแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีสืบชะตา และเลี้ยงสโตกช้าง เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยสโตกช้างมีทั้งกล้วย อ้อย และหญ้าต่างๆ มาจัดเรียงอย่างสวยงาม โดยสีสันของงานอยู่ที่ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวหลายสิบคน ที่เข้าร่วมพิธีด้วยแต่ปัจจุบัน กะเหรี่ยงคอยาว เขาพัฒนาแล้ว เขาพัฒนาจริงๆมีสมาร์ทโฟนใช้เกือบทุกคน ทันสมัยไม่เบาจริงๆนะครับ พี่น้อง
ขนมครกใบเตยนะคะนี่ชื่อง่ายๆไทยๆแบบนี้
กำลังเติมเลือดให้กับตัวเองคุณผู้ชมคะอันนี้ที่เราไปดูกันนะคะถือว่าเป็น
อันนี้เรามีรสชาติอะไรบ้างคะ
สัญญาณที่ครอบคลุมทุกพื้นที่จริงๆซึ่งไม่ใช่แค่พื้นที่เท่านั้นที่ครอบคลุมค่ะแต่ครอบคลุมทุกชนเผ่า
รสใบเตยล้วนๆเลยเนาะอ่ะก็สามารถมารับประทานได้ หนึ่งชุดราคาเท่าไหร่คะ
<laughs> สุดยอดจริงอ่ะคืนนี้เดี๋ยวไม่อิ่มต้องไปเติมของกินกันอีกค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นของหนักกันดีกว่าคืนนี้
สี่สิบและหกสิบบาทนะคะ ตั้งอยู่ที่บูธหมายเลข
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ฟู้ดทรัคขายข้าวหน้าญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่นใช่ครับ
อ๋อ แล้ว
ครับผม
มีเมนูหลายอย่างมากเลยค่ะ มีเมนูแนะนำไหมคะ
ใช่ เอาเมนูแนะนำเมนูแรกของทางร้านก็จะเป็นเมนูนี้ครับ
มันญี่ปุ่นเผาเป็น
ขอขอลดสเกลลงมานิดนึงได้ไหมคะ
รสสเกล
คูบ้านะคะก็มาอุดหนุนก็ได้นะคะได้เลย
ลองเป็นข้าวหน้าเนื้อแทนครับผมตัวนี้จะจานเล็กหน่อย
พี่เขาแนะนำข้าวหน้าเนื้อแต่เดี๋ยวเราสั่งข้าวไก่อบไข่ดีกว่าค่ะ
มาขีดละสามสิบ ส่วน ไข่ปลาหมึกแล้วก็ครกทะเล
โอเค
เสร็จแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะงั้นเดี๋ยวกินก่อนจ่ายทีหลังนะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ทานให้อร่อยเลยครับ
ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเรานั่งกันก่อน
ครับ
All the different great, great foods and drinks that we have to offer here at Artbox tonight.
นั่งนี่ นะ โอเค ครบแล้วค่ะ มื้อนี้เนี่ยก็ถือว่าอิ่มนะคะนอนหลับแล้วคราวนี้
เอามาอีกหนึ่งร้านนะคะร้านนี้ มีให้เลือกหลากหลายเลยวันนี้ชื่อว่าร้าน
คุณผู้ชมคะหวังว่าวันนี้นะคะที่ชวนพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดนัดคอนเทนเนอร์ Artbox เนี่ยก็น่าจะได้ทำให้เราเนี่ยได้เห็นอะไรที่
อ่าร้านนี้
แปลกใหม่แล้วก็สดนะคะ
ขายอะไรบ้างคะ
แล้วก็ได้เห็นไลฟ์สไตล์ของคนเมืองด้วย ใครที่มีโอกาสผ่านมาที่นี่เดือนธันวาคมค่ะ Artbox เนี่ยเขาก็จะจัดงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับอีกคอนเซปต์รูปแบบหนึ่งซึ่งเขาจะมากับคอนเซปต์แบบไหนนะคะ ก็สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ที่ artboxbangkok นะคะส่วนวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการรอบเมืองไทยวาไรตี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
หนึ่งเซตราคาเท่าไหร่คะ
รักกันชอบกันอย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์ใน Facebook Fanpage กันด้วย กดไลค์ในรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะส่วนวันนี้เดี๋ยวเราทานนี้ให้หมดกันก่อน แล้วก็ฟังเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยเพราะๆกันนะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับคนที่ชอบตลาดนัดแบบ hip hip ในเดือนธันวาคม Artbox ย้ายไปที่ The M District ข้างสวนเบญจสิริค่ะ โดยจะจัดขึ้นในคอนเซปต์ Single Festival เทศกาลแห่งความโสดของคนโสดหน้าตาดี ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา จัดตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ